วิธีผูกบัญชีกรุงไทยกับแอปเป๋าตังผ่านแอป Krungthai NEXT เป๋าตังอยากให้คุณทำธุรกรรมได้ง่ายไม่มีสะดุด แค่ผูกบัญชีเงินฝากกรุงไทยกับแอปเป๋าตังทำได้ง่ายๆผ่านแอป Krungthai NEXT จะสแกนจ่าย โอนเงิน เติมเงิน หรือจ่ายบิลก็สะดวกกว่าเดิม มาดูวิธีผูกบัญชีเงินฝากกรุงไทยกับแอปเป๋าตังผ่านแอป Krungthai NEXT ได้เลยครับ วิธีผูกบัญชีเงินฝากกรุงไทยกับแอปเป๋าตังผ่านแอป Krungthai NEXT ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งานแอปเป๋าตัง เลือกเมนูบริการ เลือกบัญชีกรุงไทย เลือกผูกบัญชีกรุงไทย เลือกวิธีการผูกบัญชีด้วยแอป Krungthai NEXT เข้าสู่แอป Krungthai NEXT กรอกรหัสผ่านแอป Krungthai NEXT หน้าจอจะแสดงข้อความยืนยันตัวตนผ่าน Krungthai NEXT สำเร็จ ให้กดปุ่มดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตัง เลือกบัญชีกรุงไทยที่ต้องการผูก จากนั้นกดยืนยัน กรอกรหัส โอ ที พี หก หลักที่ได้รับจากเบอร์มือถือที่ผูกกับแอป Krungthai NEXT ผูกบัญชีเงินฝากกรุงไทยสำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีผูกบัญชีเงินฝากกรุงไทยกับแอปเป๋าตังผ่านแอป Krungthai NEXT เป๋าตังอยากให้คุณทำธุรกรรมได้ง่ายไม่มีสะดุด แค่ผูกบัญชีเงินฝากกรุงไทยกับแอปเป๋าตังผ่านแอป Krungthai NEXT จะสแกนจ่าย โอนเงิน เติมเงิน หรือจ่ายบิลก็สะดวกกว่าเดิม ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ